चैनल को सब्सक्राइब करो पहले। हाँ, जल्दी करो।
Welcome back to the channel รูปลักษณ์ภายนอกของ Pajero Sport สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด ให้ความรู้สึกพรีเมียมและดุดันมากกว่าเดิมด้านหน้าโดดเด่น ด้วยกระจังหน้าแบบ Dynamic Shield ดีไซน์ใหม่ที่ใหญ่ขึ้นเสริมด้วยไฟหน้าเลดแบบแยกชั้น ที่ให้ความทันสมัย และเฉียบคมเส้นสายของตัวรถถูกออกแบบ ให้ดูแข็งแรงแต่ยังคงความโฉบเฉี่ยวล้ออัลลอยลายใหม่ ขนาด สิบเก้า นิ้วเพิ่มมิติให้ตัวรถดูมีพลังมากขึ้นด้าน หลังติดตั้งไฟท้ายแบบเลดทรงยาวที่ออกแบบ ให้กลมกลืนกับฝาท้ายอย่างลงตัวเพิ่มความหรูหราแต่ยังคงเอกลักษณ์ของ Pajero Sport A หาไว้ครบถ้วน ภายในห้องโดยสารของ Pajero Sport สองพันยี่สิบหก ต้องบอกว่าเปลี่ยนไปแบบก้าวกระโดดเน้นความหรูหรา และความสะดวกสบายยิ่งขึ้นแผงคอนโซล หน้าออกแบบใหม่ทั้งหมด พร้อมหน้าจอ Infotainment แบบสัมผัส ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงคุณภาพสูง จาก Mitsubishi Premium Sound เบาะนั่งปรับไฟฟ้าทั้งคู่หน้าหุ้มด้วยหนังแท้คุณภาพ สูงให้ความรู้สึกนุ่มและรองรับสรีระได้ดี ส่วนเบาะแถวที่ สอง และ สาม สามารถพับได้อย่างยืดหยุ่น เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้อย่างเหลือเฟือเหมาะกับครอบครัวใหญ่ หรือการเดินทางไกล บรรยากาศภายในยังโดดเด่น ด้วยไฟ Ambient Light ที่ปรับได้หลายเฉดสีเพิ่มความหรูแบบรถยุโรป พร้อมระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ สาม โซนแยกควบคุมอุณหภูมิ ได้ทั้งด้านหน้า และด้านหลังผู้โดยสารทุกตำแหน่ง จึงได้รับความสบายตลอดการเดินทางอีก ทั้งยังมีช่องชาร์จ ยู เอส บี-C และพอร์ตชาร์จไร้สายให้ครบทุกแถว ในด้านสมรรถนะ Pajero Sport สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ สองจุดสี่ ลิตรรุ่นใหม่ล่าสุด ที่ให้พละกำลังมากขึ้นถึง สองร้อยสี่ แรงม้าแรงบิดสูงสุด สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลัง